สวัสดีครับพี่น้องค่ะขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสวบสติง ไม่ต้องตกใจค่ะ วันนี้ค่ะ พูดเด็กชายวินเดียวกับมาค่ะกำลังไปเอารถอยู่ผลเสียงเสียงอากอากอยู่ทางพุ่น <laughs> วันนี้เราได้อะไรกินพี่เกด
วันนี้จะมีลาบหมูแห้งครับแล้วก็จะเป็นไส้กรอกครับแล้วก็ผัก
ครับเป็นลาบหมูแห้ง ครับ
อันนี้คืออะไรครับ
รู้จักไหม ส้มไข่ปลา
อ๋อส้มไข่ปลาปลาอะไรครับ
ปลา <laughs> คือปลาที่มันอยู่ในน้ำน้ำจืดอะแล้วมันเป็นไข่ใช่ไหม เราเอาไข่มันออกมาส่วนมากก็จะเป็นพวกปลาตะเพียนปลานิลปลาขาวปลาอะไรทำได้หมด
อ๋อ
ขอให้มันมีไข่
อ๋อ
ปลาที่มันมีไข่อ่ะ นึกออกไหม
ปลาที่มันมีไข่
เออ ปลาที่มันมีไข่ ปลามันมีไข่นะรู้จักปะ
รู้จักครับ
เออแล้วไม่เหงื่อแตกจังเลยอ่ะ
ร้อนครับ
<laughs> ร้อนไปเล่นกับน้องมาเหรออือหือ เริ่มเลยวันนี้แล้วก็อาหารของน้องวินเป็นอันนี้ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะกินหรือเปล่า
ไม่รู้จะกินไหมแต่เอาไว้ให้ก่อนแต่เตรียมไว้ให้ก่อนอยู่ตรงนี้อ่ะ ผักมีอะไรบ้างพี่เกดวันนี้
ผักมีแตงครับ แล้วก็มีถั่วฝักยาวครับ แล้วก็ผักกาด
อืม อ่าใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ผักกาด แล้วก็ใบกระถิน
อืม มาแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว เอามาแม่มาแม่แม่ถ่ายกินข้าวนะมั้งล่ะเดี๋ยวจังใด
เดี๋ยว
แม่เปิดรายการแล้วแม่ลูก เอาอ๋อไปรถเออเออนี่ไงนี่ไงบอกล่ามานั่งเลยเนี่ยจัดพื้นที่ให้นั่งแล้วเนี่ย
รถ
ยังรอเนี่ย
โอเค
มานั่งโอ้โหไปเก็บรถเหรอเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมครับ
พูดนะโอ้โหท่าเมื่อย <laughs> สวัสดีครับพี่น้องก่อน ครับวันนี้กับข้าวบักล่าเป็นอันนี้ด้วยเนี่ย นี่ กับน้ำอะไรนะกับน้ำอะไร
น้ำ
เออใช้หลอดมันนี่ใช้หลอดเพราะวันก่อนให้จับกินเองมันเข้าดัง นี่ต้องใช้หลอดเอาถ้าบักลาจะกินนี่บักลาเอื้อนเอาเด้อจะไม่เอาไว้ให้เด้อ กินเองนั่นแหละครับอ่ะพี่เกดลองกินกับลาบหมูอันนี้เป็นลาบหมูแห้งนะลาบหมูแห้ง
เอง ฮะ
ลาบหมูแห้งมันจะเป็นแบบว่าถ้าเราไม่เอาน้ำผสมอ่ะ มันจะเป็นเหมือนน้ำพริกน้ำพริกแบบน้ำพริกแต่ว่าเป็นรสลาบหมูอะไรอย่างเงี้ย อืม
นี่ฮะ
เป็นคำใหญ่ๆเลยลูกนี่แม่จะหนีบ แหนบโป้อันนี้มันเป็นแล้วพี่น้องส้ม ปลาส้ม ส้มไข่ปลา อืม แค่กว่าเทียบมาหลายอือหือ
อืม
ยั่วมาก
อร่อยมากเลยครับ
อร่อย
อุ้ยอร่อยแต่เผ็ดครับ
นะเผ็ดอีกแล้ว
ใช่ครับเผ็ดมาก
<laughs> ครับ เอากับข้าวเหรอ เอากี่ก้อน
สาม
โอ้โหสามเลยเหรอโอ้โห จะถือกินเองนะ
หืม
ไม่กินทำไม
ใจ แมว
ไม่ต้องไปเผื่อแมวเลย
<laughs>
เราเองกินให้อิ่มก่อน ไม่จอดไหมลูก อืม
แกก็ไม่เคยกินเหมือนกันครับไส้กรอกแบบนี้
เนี่ย
ใช่ครับแกไม่เคยกิน
มันคือไส้กรอกอะไร
ไม่รู้ครับ
มันจะซื้อมาเหรอ
ย่าซื้อให้ครับ
อืม นึกว่าเป็นไส้กรอกของเราไส้กรอกตลาดใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นไงลาบหมูแห้งอร่อยไหม อันนี้เติมใบมะกรูด อืม
อืม อืม
อืม
อืมแต่ว่าใช้ได้ครับ
ไหน มันกรอบเหรอ
ใช่ครับ เพราะว่าไม่เคยกินครับไม่เคยกินเลย
ใช้ไม่ได้ ไม่ใช้ได้มันต้องถูพื้นให้แม่แล้ว แม่ใช้มันไปถูพื้นไง
ไม่เก็ตครับ ไม่เก็ตครับไม่เก็ต
เหรอ ก็มันใช้ได้มันก็ต้องไปถูพื้นให้แล้วปะ ไปไปถูพื้นน่ะเห็นไหมมันไม่ไป <laughs> หกห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท สามสิบบาท โอ้พี่น้อง ส้มไข่ป่าย่อยยั่ว อืมเราจะมันขึ้นมา มันสมละ กลับมา
<laughs>
ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง ให้น้องไส้หนึ่งข้าวเหนียวให้ไหมเลย ตอนเที่ยง ยั่วมาก มานี่แดด วันนี้แดด เอาก็ต้องไปหาพี่มุกก่อนไงลูกมองล่าอย่าเอาแต่ใจ แม่วันทำงาน
เดินไปแล้วครับ
อืม ไม่ยอมเนี่ย
<laughs>
<laughs> เอฟซีมีวัน กินง่ายๆ ฮะ
อืม
อะไรอ่ะ เหงื่อแตกเผ็ด อ่ะ
ไม่ใช่หรอกครับเหงื่อเข้าตา
เหงื่อเข้าตา พี่เก็บไปวิ่งเล่นกับน้องไง
<laughs>
อืม แม่บอกว่า แม่บอกว่า อย่าวิ่งเล่นกับน้อง อืม อืม
ยัง
เนี่ย เนี่ยอร่อย อร่อยมาก เนี่ยโป้ รู้จักไหม
โอ้
จ้ำแหนบโป้ เนี่ย ทำเป็นไหมแหนบโป้ทำไม่เป็น แม่ทำให้ดูดูในกล้องนะ ทุกคนวิธีการจ้ำแหนบโป้ ต้องปั้นเขาแน่นๆจุ่มลงไปปุ๊บเอานิ้วโป้งแหนบปุ๊บเห็นไหมคะ นิ้วโป้งแหนบแบบเนี้ยแหนบปุ๊บเห็นไหม เขาเรียกจ้ำแหนบโป้ไปเก็ตทำเนี้ย เห็นไหม อืม อืมง่ายเห็นไหม ทำเป็นไหม
เป็นครับ จนกลับมาแล้วครับ
อ่ะ น้อง แดดดีๆพี่น้องเนี่ย น้ำก็จะลดหรือตี เมื่อวานนี้นะพี่เกต
ฮะ
ที่เราคุยกันอ่ะ
ฮะ
อืม มีคนสนใจมาคอมเมนต์ต่อเราเยอะเลย
โอ๊ย
หลายเรื่องที่อะไรครับ <laughs> ขอโทษครับ อันนี้หรอ
หมึกแกงครับ
อืม เนี่ย วันนี้เราต้องมีเรื่องสนทนากัน เอายังอ่ะ ยังอ่ะลูก ลูกใจให้ยังใจวัน สงสัยอีได้ไปหาเอาไม้น้ำตลาดนัด นี่ลูกมันน่ารัก เดี๋ยวลูกคนน่ารักของแม่ เนี่ย
ตัวตัวสีเขียวๆครับ
เนี่ย นี่เหรอ เอาตัวสีเขียวเหรอ เนี่ยลูกน่ารักอ่ะเนี่ยยิ้มแล้วน้องน่ารักไหม เอาคนนี้คนเดียวเนาะเอาน้องคนนี้คนเดียวไม่เอาที่ตลาดนัดแล้ว
อ้อยอ้อยอ้อยที่เจ็บอ้อย
อืม ขันเขียว
อ้อย
น้องหลานนางในอีพอเอ้ย นางยางไร ครับ กินบ่บ่กินบ่ บ่กินเลยมันบ่แซ่บบ่ หน้าน้องน่าจะไม่อร่อย
<laughs>
งานน้องกินต่อแล้วเขาจะแม่ซิมมึงเลยเด้อ แม่ซิมมึงเลยเด้อลูก
อร่อยครับ
ไป เออ
ครับ
เขาใส่ข้าวด้วยจัง อ๋อมันเป็นไส้มันเป็นไก่หรือเปล่า
ไก่อะครับ
ไม่รู้หรอกแม่กินไปมันเป็นกรุบๆเหมือน เหมือนเนื้อไก่ เกดชอบเล่นเกมไหม
ชอบครับ
ชอบ ไม่อยากรู้เหมือนกัน อยากถามเกดตอบได้ไหม
ตอบได้ครับ
ตอบตามความรู้สึกเกดนะ
ฮะ
อืม ไม่อยากรู้ว่า ทำไมเด็กๆอายุเท่าเกด หรือเท่านักเรียนแม่เนี่ยเขาชอบเล่นเกม
ส่วนตัวเกตเกตเป็นคนชอบเล่นเกมอยู่แล้วครับแล้ว พอเล่นเกมมันรู้สึกว่ามีความสุขครับไม่ไม่รู้เป็นไรครับแต่เล่นเกมเราสนุกครับ
เนาะ
ใช่ครับในส่วนตัวเกตนะครับมันสนุกครับแล้วก็ เราได้เจอเพื่อนใหม่ๆด้วยครับ
รอ
ใช่ครับ
ให้เพื่อนใหม่แล้วเราเราเกตรู้สึกยังไงเวลามีผู้ใหญ่หรือว่ามีคนบอกว่าการเล่นเกมมันไร้สาระ
ใช่ครับ เอ่อห้าสิบห้าสิบนะครับเกตก็ เล่นเกมมันก็ไร้สาระจริงครับแต่ว่ามันก็ได้เพื่อนใหม่แล้วก็มีความสุขด้วยมันก็ได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละครับดูถูกทั้งสองอย่างนั่นแหละครับ
รอ
ใช่ครับ
อืม สรุปไร้สาระไหมเล่นเกม
ไร้สาระก็ส่วนหนึ่งครับ
<laughs> เอางั้นให้ทุกคนเป็นคนตอบแล้วกันเนาะให้ทุกคนเป็นคนตอบว่าสรุปว่าเล่นเกมไร้สาระไหม
ครับ
ไม่
เอาไม่ตอบเหรอ <laughs>
ไม่ โว
พอ
ว
ครับ โป้งไผ่ โป้งไผ่
เจ็บ
โอ้ยจะโป้งเกตทำไมลูกรักพี่เกตพี่เกตน่ารักจะตายพี่เกตเลี้ยงน้องดีจะตาย
เจ็บ
พอเล่นเกมเยอะๆใช่ไหมก็จะไม่ทำการบ้านกันใช่ไหมพี่เกต อืม ใช่ไหม
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งครับ
คนคนที่เขาเล่นเกมแล้วทำการบ้านน่ะมีไหม เนี่ย เราที่เล่นเกมแล้วแบบเพลินเราไม่ทำการบ้านเลยอ่ะแล้วกลายเป็นคนไม่รับผิดชอบอ่ะ เกตคิดว่ามันเกิดจากอะไร
ก็เกิดจาก เล่นไม่ตรงเวลาครับแล้วก็เล่นแบบ ไร้ ไร้อะไรอันนี้แกอธิบายไม่ได้จริงๆครับ ใช่ครับอันนี้แกไม่รู้ครับ
อืม
แต่แต่ว่าเพื่อนเกตบางคนครับก็เล่นเกมแบบไม่ส่งงานอะไรแบบนี้ก็มีครับ
หรอ
มีประมาณ หนึ่งถึงสองคนครับ
เอาทำไมอ่ะ
เขาแบบเล่นเกมครับแล้วเขาก็อยู่ในห้องเรียนเขาก็เล่นกับเพื่อนอะไรแบบนี้ครับนั่งเล่นอยู่คนเดียวเขาเขาไม่ทำงานครับเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าถ้าทำงานเขาจะทำงานตอน
อืม อืม
แบบใกล้จะสอบแล้วอะครับใกล้จะปิดเทอม
อ่าอืมอืมอืมทำไมต้องเป็นอย่างนั้น
เกก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ทำไมต้องมากระตือรือร้นตอนจะสอบ
ใช่ครับเกก็คิดเหมือนกันครับทำไมต้องมากระตือรือร้นตอนจะสอบครับทำไมไม่กระตือรือร้นตอนเรียน
นี่ไงแม่ถึงอยากรู้ว่าเออเขาคิดอะไรอยู่เราต้องไปวันหลังเราต้องไปถามคนพวกนั้นเนาะ
ค่ะ
อืมอืม ต้องฟังเขาเยอะๆอ่ะ
ไม่จำครับเปิดให้หน่อยครับเผ็ด
<laughs> อืม อืม อ๋อ
โอ้โหแข็งมากเลย
อืม
ขอบคุณครับ
นั่นแหละถ้าไม่ได้ฟังเสียงเด็กนักเรียนเราก็ไม่รู้ไง ว่ามันเป็นยังไง พี่เกียรติว่า นักเรียนควรเอาโทรศัพท์ไปโรงเรียนไหม
อ๋ออันนี้เกดว่าไม่นะครับ
เพราะอะไรอะลูก
เพราะว่าถ้าเอาโทรศัพท์ไปโรงเรียนครับเขาจะนั่งเล่นครับเขาจะไม่เรียน
เหรอ
ใช่ครับ
เอาแล้วบางวิชาได้ค้นแบบ งานในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นเหรอโทรศัพท์
เออก็จำเป็นอยู่ครับแต่ว่ามันก็ต้องดูครับว่าวันไหนเอาไปได้ วันไหนเอาไปไม่ได้มันมันก็ต้องดูครับ
อืมอืม
ที่รายวิชาเพราะว่ามันก็มีตารางสอนอยู่แล้วครับ
อืม อืม
ถ้าเป็นแบบเทคโนโลยีพวกวิทย์แบบเนี้ยครับที่ต้องใช้โทรศัพท์ค้นหาอะไรแบบนี้ก็เอาไปได้ครับในเฉพาะวันนั้นนะครับแต่วันไหนที่ไม่มีค่าวิชาเรียนคอมอะไรแบบเนี้ยครับก็ไม่ต้องเอาไป
อ้าวพอแม่ ไม่ไม่ใช่วิชาวิทย์ไม่ใช่วิชาคอมแต่ว่ามันเป็นวิชาพละแต่ต้อง search หากติกา กีฬาอย่างเงี้ยต้องทำไงอ่ะ ต้องทำไง
ไม่รู้ครับ
อืมเนาะ
แต่แต่อันนี้ก็ต้องดูในส่วนของครูด้วยครับว่าครูจะให้เอาไปหรือไม่เอาไป
อืม สรุปคือแล้วแต่ครูเอาไปก็ได้ไม่เอาไปก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
จริงๆอยากรู้มากเลยอยากรู้ความรู้สึกของ ของทุกคน อยากรู้ว่าทุกคนคิดว่ายังไงควรเอาไปหรือไม่เอาไปนะเนาะ
ใช่ครับ
อืม ช่วยตอบหน่อยนะคะ ควรเอาไปไหม
ใช่ครับช่วยตอบนะครับใต้คลิปเลยนะครับใต้คอมเมนต์เลยครับ
อืม กระเทียม ไม่ชอบคือมันกำลังพอดีเปรี้ยวแล้วอันเนี้ย เนี่ยไข่ปลา แต่มันดิบเด็กห้ามกิน เพราะมันอร่อย อืม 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 ยัง เจียวยัง
มันไปขอเงิน
พองั้นไปยัง
มันไปถามว่าสิกินหยัง
อืม
เลยว่าสิเลี้ยงแม่ติอะไรเลยว่าอันนั่นแม่เด้อเลยไปซองลาไป อะไรว่าซั่น
<laughs> อืม ทำเป็นหน้าใหญ่เลี้ยงสาวๆเหรอน้องวินนะ
<laughs>
<laughs> มาทำคลิปกับแม่สนุกไหมลูก
สนุกครับ
อืม ไม่คิดอ่านทุกคอมเมนต์ไหม
เลื่อนอ่านทุกๆคอมเมนต์อยู่ครับก็เลื่อนอ่าน
เหรอ แล้วเวลามี คอมเมนต์เขาชมเนี่ยดีใจไหม
เสียใจครับ
อืมแล้วเวลาคอมเมนต์เขาด่าจะคิดยังไง
ก็เขาพิมพ์มาแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปครับ
เหรอ
ไม่ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับ
โอ้เก่งจังเลยอ่ะเออนี่แหละลูก
และแล้วถ้าเขาด่าเรื่องพวกเอ่อให้ปรับตัวอะไรแบบนี้ครับเราก็ต้องปรับตัวตามที่เขาบอกครับ
โอ้โหเก่งมากเลยอ่ะอืม เพราะว่าเราอยู่ เราอยู่กับ เอฟ ซี เนาะมีคนรักมีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดเนาะอะไรเอาไปไหน
ใช่ครับ
เอาตังไปไหน
ว่าง
ไปซื้อวันมาเลี้ยงใคร ซื้อวันมาเลี้ยงใคร <laughs> ดีแล้วลูกเพราะว่าเราอยู่ เราถือว่าเราเป็นคนต่างของสาธารณะ เรื่องคำติชม เป็นเรื่องปกติ ว่า เราจะเติบโตได้ ก็เพราะ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับ
อืม
เอิ้นยากเลยแม่สร้างนี่วันก็จอดนี่ มาพี่ รถเสียไปหันบ่ได้ เออเนี่ยแม่
แม่อร่อยมากครับเนี่ยไม่อิ่มง่ายเลยเรา อืม ผักกินหมดจานแล้ว
เอาให้แม่ยาว แม่ยาวได้แล้วมันเสีย ยังจังไดพ่อกินไป บ่แม่ยาวกินแล้วแม่ยาวกินแล้วกินแล้วแม่กับปลากับพี่กวาง
อร่อยเนาะลาบหมู
ใช่ครับ
มันจะเป็น ลาบหมูแห้งครับ เอ๊ะเก็บได้ครึ่งปีหกเดือน มันจะกินไหมลูก เอาไว้
ได้นะครับ เฉาก๊วยเหรอครับ
ครับ อืมแล้วแม่
อิ่มเหมือนกันครับ
อืม
ยาวยังบ่ได้จ้ะ ยังบ่ได้เลย
อิ่มแล้วอร่อยมาก ทั้งตัวนี้ ส้มไข่ปลาและลาบหมูแห้ง number one นะคะ อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
เนาะอันนี้นะ
ฮะ
อืม อันนี้เรามีขายนะใครสนใจอ่าก็ถ้าสนใจนะคะติดต่อไปที่เพจสวบสดิ้งค่ะ เพจสวบสดิ้งได้เลยนะคะ หรือไม่ก็ไปรอเอฟหน้าอะไรก็ได้ลาบหมูแห้งโคตรแซ่บเลย ฝากด้วยนะฝากด้วยนะคะคุณหัวจ๋า <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเนาะ
ใช่ครับ
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย